คุณได้ใบแรกนะคะเพื่อน ใบแรกมาแล้วจ้ะเดี๋ยวเราซันจะถ่ายให้ดูตอนใต้คลิปแล้วกันเพราะว่าแสงเขาเยอะ เราไม่ได้สวยจริงจังนะคะเพื่อนอาจจะต้องใช้แอปใช้แสง อะไรมาช่วยเพราะว่าไม่ได้เกิดมาเป็นคนที่แบบสวยเวอร์วังนะคะเพื่อนแต่อยากจะให้ลูกดวงมีความสุขกับการมอง นะจ๊ะ เท่านี้แหละธรรมชาติให้มาแค่นี้โอเค ชอบที่เธอไม่แต่งหน้า รู้ไหมมันน่ารักมากค่ะโอ้ เพื่อนๆชอบแต่งหน้าหรือเปล่าชอบเมคอัพหรือเปล่าเพราะใบแรกมาชอบที่เธอไม่แต่งหน้ารู้ไหมมันน่ารักมากนะจ๊ะอ่า โอ้โห ผู้หญิงหรือผู้ชายสมัยนี้เราบอกเลยว่า ก็ต้องมีการดูแลตัวเองนะคะเพื่อน คุณอาจจะไม่ใช้สีสันในการลงก็จริง แต่บางทีเราก็ต้องทาครีมอะไรให้มันดูแบบ ให้มันดูอ่อนเยาว์นิดนึงนะคะเพื่อนๆ เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณทาอยู่ อ่ะ รักคุณเข้าแล้วเพราะคุณน่ารักตอนแรกๆไม่ได้อยากคิดจริงจังแต่ตอนนี้แอบหมกมุ่นแต่เรื่องของเธอมโนเพ้อพบไปไกลสิบแปดบวกเลยเห็นไหม มันมีเกี่ยวข้องกับสิบแปดบวกนะคะเพื่อนๆเราบอกแล้วคนเหล่านี้ มันมีการอยากจะแบบชิมรสคุณ เทส จะดูว่าเพื่อนๆแซ่บเบอร์ไหน หวานอมขมกลืนไหม <laughs> หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ บอกเลยว่าไพ่สองใบเนี้ยออกมาบ่อยมากซันอะ คือสับเยอะมากค่ะเพื่อนแต่ก็ไม่รู้บางทีเขาอาจจะมีพลังงานคนเดิมๆเข้ามานะคะเพื่อนๆเข้ามาดูเขาก็เลย พูดในข้อความเก่าๆได้นะคะมาต่อ ขออนุญาตเปิดนะคะ อ้างว้างคิดถึงเธอทุกวันเลยเห็นพระจันทร์แล้วยิ่งคิดถึงโอ้โหเพื่อนๆเป็นคนโรแมนติกหรือเปล่า คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันดีมากๆก็ได้ เขาถึงบอกว่าอ้างว้างอ้างว้างคิดถึงเธอทุกวัน เห็นพระจันทร์แล้วคิดยิ่งคิดถึงนะจ๊ะอ่า พอเราพูดคำว่าคิดถึงนะเพื่อนหนึ่งสองสองสองนะจ๊ะศูนย์สองศูนย์สองก็มาเกี่ยวข้องเฮ้ยเลขนำ angel number ทั้งนั้นเลยอ่ะคือเราไม่ได้ตั้งใจนะคะเพื่อนอยู่ๆก็หันไปมองพอดีอ่ะศูนย์สองศูนย์สอง angel number แล้วก็หนึ่งสองสองสองนะคะเพื่อนอ่า ต่อเลยค่ะ เรามันต่างกันเกินไปไม่เคยลงรอยกันเลยคุยสามวันทะเลาะกันสองเดือนเดี๋ยว move on เดี๋ยวดีกันเห็นไหม อันนี้คือเขียนขึ้นมาเองนะคะเพื่อนเราก็ตลกดีอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะลิงก์กันจริงๆนะกับที่บอกไปว่า มันมีห้า ห้าอะไรนะห้าถ้วยหรือห้าอะไรที่เราจับกันได้อ่ะ มันเป็นไพ่ที่แบบไม่ค่อยจะลงรอยกันจริงๆอ่ะเพื่อนคุยกับเขาอ่ะ เรามันต่างกันเกินไปไม่เคยลงรอยกันเลยคุยกันสามวันทะเลาะกันสองเดือนเดี๋ยว move on เดี๋ยวดีกันจริงหรือเปล่า ยังไม่ move on นะ คนเก่าแน่นอน หกถ้วยก็มานะจ๊ะที่ซันได้บอกไปแล้วหกถ้วยก็มานะคะคนเก่าคุณยังอยู่นะจ๊ะยังไม่ move on นะคะเพื่อนๆเขาจะไป move อะไรอ่ะถ้าเขาทำได้เขาอยากจะกลับมาหาคุณนั่นแหละนะ เธออยากได้อะไรในวันเกิดของขวัญอ่าเร็วๆนี้มีใครเกิดหรือเปล่า เขาถามแล้วนะอยากได้อะไรอยากได้แฟนใหม่บอกไปเลย ไม่เอาคนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม สายฮาแล้วนะอ่ะมา นิยามรักของเธอคืออะไร บางทีเธอจริงจัง บางครั้งเธอจริงโจ้อ่าจริงหรือเปล่า เขาบอกคุณแบบเนี้ย นิยามรักของเธอคืออะไร บางทีเธอจริงจัง บางครั้งเธอจริงโจ้นะคะเพื่อนๆมา ไปหาคนใหม่ๆที่ดีกว่าเธอกลับมารักตัวเอง เขาบอกเขาเหรอ ใช่สิ ใครกันแน่ อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนๆหรือเปล่าที่ต้องพูดคำนี้ ไปหาคนใหม่ๆที่ดีกว่าเธอกลับมารักตัวเองนะ เราเลิกกันเถอะ เพราะฉันดูแลเธอไม่ได้ ขอให้เธอโชคดีลาก่อน โอ้โห ใบนี้มาบ่อยค่ะเพื่อน แป๊บนึงนะคะ จริงหรือเปล่านะ เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะ แล้วก็ต่อมาเลยนะคะ ตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมด สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ นะจ๊ะ ฉันไม่มีทางไปเริ่มต้นใหม่กับใครใหม่ได้แน่นอน บอกแล้ว เขารู้สึกอย่างนี้จริงๆ ฉันไม่มีทางไปเริ่มต้นกับใครใหม่ได้แน่นอน อย่างที่ซันได้พูดไปเลยอะ ในทาโร่อะ เออ จริงหรือเปล่า อ่ะ ขออีกนะคะเพื่อนๆ อีกห้าใบ คุณคงลืมฉันไปแล้ว บอกสิคนดี เธอมีคนใหม่ไปแล้วไหม ใช่ คุณบอกเขาไปเลยนะ ถ้าคุณมีคนใหม่ไปแล้วนะ คนเก่าๆ ถ้ามาในสไตล์เดิมๆ ถ้าเพื่อนๆต่างต่างคนต่างโสดหรือเขามาในอารมณ์เดิมๆ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลับไปแล้วนะคะเพื่อน ปล่อยให้เขาคิดไปอย่างนั้นแหละ พเนพโนมโนเพ้อพบไป มาต่ออีกสี่ใบนะจ๊ะ อยากแย่งเธอจากใครคนนั้น ความเป็นจริงมันทำไม่ได้ ได้แต่มโน เห็นไหม ตรงกับแรนดอมเราเลย ถ้าเขาทำได้จริงๆ โอ้ my god มากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้แต่มโนอ่ะ โอ้ มโนเป็นแมวมโนหรือเปล่า อยากแย่งเธอจากใครคนนั้น ความเป็นจริงมันทำไม่ได้ ได้แต่มโน เออ นั่นสิ คิดไปก่อนคิดไปก่อนแล้วกันนะ รักเธอก็มา รักเธอ เขาบอกว่าเขารักคุณนะคะ คนรักเก่าหรืออาจจะเป็นอะไรที่เขาอยากจะเข้าหาคุณในไพ่ตัวตนที่ซันได้เปิดไปแล้วนะ เขาบอกเขารักคุณ รักเธอ อามาต่ออีกสองใบนะจ๊ะ ฉันมันคนเห็นแก่ตัว ไม่เคยใส่ใจดูแลเธอเลย ขอโทษจริงๆ ขอโอกาสนะ อู้ตรงไหมล่ะ ลิงก์กันสุดๆนะคะ ร้อยใบในมือเรา ข้อความจากใครคนนั้นหลายๆคน มีหลายพลังงานนะคะเพื่อนมาเลยค่ะ ใบสุดท้ายนะจ๊ะ มาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปิดจบในคลิปนี้ ฉันขอหยุดนิ่งกับเรื่องของเราก่อน ค่อยติดต่อมาอีกที ตอนนี้เพลีย <laughs> ตอนนี้เพลียอยู่นะคะเพื่อน อ่ะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกัน เพื่อความสนุกสนานของเรา ตอนนี้เพลียเหรอ นั่นน่ะสิ สงสัยคงนอนเป็นสีดาบอยู่นะคะเพื่อน ทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนี้เพลียอยู่ ทำใจยังไม่ได้ คุณไปไกลแล้วนะ อ่ะ ไพ่สุดท้ายนะจ๊ะ ฉันมาตัวเปล่า ก็ต้องกลับไปแบบตัวเปล่าๆ โอ้โห โอเคนะจ๊ะ วันนี้ก็สนุกสนานกลุ้มกิ่มเบาๆ สำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในวันเสาร์ กราบขอขอบพระคุณที่ติดตามกันแล้วอย่าลืม กราบนะคะ แอบดูโฆษณาให้ฉันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะจ๊ะ นะคะ กราบขอขอบคุณมาก สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ